สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องหญิงครับ พบพ้อกับบ่าวโทนในช่องทองพูนแบ้น้อยน้องอุ๋งอิ๋งครับ ครับพี่น้องมื้อนี้ก็ มันลมแห้งครับแล้วก็ อากาศ มันเย็นนะครับ ก็เลย ได้มานั่งเขียนเอกสารอยู่หม่องนี่แหละครับ แต่ว่า ผู้ใดอยากได้ วัตถุมงคลเกี่ยวกับ วัดบ้านหนองคูครับตอนนี้ก็สิเหลือแค่ผ้ายันเด้อพี่น้องเด้อนี่ เหลือแค่ผ้ายันแบบนี้ครับ ผ้ายันท้าวเวสสุวรรณนะครับแบบนี้บูชาผืนละห้าสิบบาทครับค่าจัดส่งห้าสิบบาทนะครับรวมค่าจัดส่งก็เป็นหนึ่งร้อยนะครับแต่ว่าถ้าหลายผืน ค่าจัดส่งก็ห้าสิบบาทคือเก่าครับ ตอนนี้มีของมาส่งครับพี่น้องก็เป็นของที่ใส่ในการ เฮ็ดอันนี้แหละครับห้องน้ำนี่แหละ เพิ่นได้ อีหยังมาส่ง ได้ท่อครับ นี่ท่อแล้วก็หินทรายปูนพวกนี้แหละครับ
หลายอันอยู่ สองห้องแม่นบ่
สองหรือสามนี่แหละ แต่ว่าได้ยินเพิ่นว่าสอง เข้าทางนี้ได้ครับ เข้าข้างคอก ข้างต้นมะม่วงนี่แหละ นี่คือทีมงานเจ๊จำปีครับเจ๊จำปีบอกว่า ถ้าเข้าพื้นที่ต้องของพร้อมเจ๊จำปีบอก เพราะว่าเจ๊จำปีเป็น เพิ่นงานหลายนะครับพี่น้องรับ รับงานจากศรีสะเกษสร้างบ้านนี่ คืองานหลายครับแล้ว พอ งานหลายก็ต้องแบ่งลูกน้องนะครับ พอแบ่งลูกน้องไปก็อยากสิเฮ็ดให้มันได้เต็มที่มากที่สุดนะครับเอาแบบ ด่วนจีไปรษณีย์จ๋าเลยนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ วิศวกรใหญ่แล้วก็เข้ามาแล้วนะครับ วิศวกรใหญ่ครับนายชาแนล ส่วนนี้เป็นผู้รับเหมาใหญ่ครับ ผู้รับเหมาใหญ่ในช้างในในช่างช้างครับ วันนี้มาแปลกครับพี่น้อง ใส่เสื้อกันหนาว ปกติปกติเพิ่นสิบ่ใส่เสื้อกันหนาวนะพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้มื้อนี้มาแปลกครับใส่เสื้อกันหนาวครับพี่น้อง <laughs> หนาวบ่ครับ คือใส่เสื้อนะแปลกๆมื้อนี้
บ่บ่หนาว
บ่หนาว
ไม่ไม่หนาวเลย
แสดงว่าเสื้อบ่ได้ซักเพิ่นก็เลย ข้างในบ่มีเสื้อเลยพี่น้อง เสื้อบ่ได้ซักครับก็เลยใส่เสื้อตัวนี้คลุมมา
โอ้ดูดิหนึ่งสองสามสี่ห้าช่องครับวันนี้ พี่น้องเลย คิดลำบาก
นี่แหละครับพี่น้องเขาเอิ้นว่าทีมงานคุณภาพครับ หัวหน้าลงมือเองครับ เบิ่งติล่ะ ถ้าแม่นไอ้หัวหน้าจั่งหนึ่งนี่พู้นแหล้วนอนตีพุงอยู่พู้นแหล้ว แต่นี่สำหรับเจ๊จำปีบ่แม่นครับ เจ๊จำปีต้องเฮ็ด เฮ็ดให้เห็นนะครับ ลูกน้องสิได้เฮ็ดตามครับ
เจ๊ก็ใจสบายเด้เนาะ
อาเจ๊นี่ล่ะ เฮ็ด เฮ็ดเองก็ได้เงินหลายพู้นน่ะ เนี่ยงัดต่อออกมามื้อมื้อมื้อคืนนี่ครับพี่น้องได้ประได้ใช้ประโยชน์ทันที
ใส่ประโยชน์ทันทีเลย
<laughs> ดีแรง
นี่จากบ้าน
อิหยังเกาะครับ
ช่องเลย
ยังบ่ครบครับ
ผู้ใดล่ะ
ไอ้เหลือโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งผมบ่ได้เอามาถ่าย ต้องถ่ายสองเครื่องผมจั่งสิครบ สองเดียวถ่ายสองเครื่องนะ
อาไอ้
โอ้ยแค่สิบสามสิบสี่คลิปเอง ยัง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 ทำลายสถิติบ่ได้
ยา ไอ้เนี่ยต้องต้องทำลายสถิติให้ได้เอาให้
ประมาณ
ต้อง
สี่สิบครับ ประมาณสี่สิบ
เครื่องเลยแล้วก็
ต้องถ่ายสองเครื่องครับ ครับ หนีออกใกล้ๆเพิ่นก่อนเดี๋ยวเพิ่นสิเหวี่ยงเหล็กเหวี่ยงหยังมาถูก
สองห้องครับ
อ้าว รถหกล้อถอยไปไสล่ะคือจั่งแล่นเข้ามาว่าหั้น ไปถอยเข้า รถหกล้อขนขนท่อครับ แล่นอวยหน้าเข้ามาบัดนี้ไปถอยหลังเข้ามาครับ เข้าได้บ่น้อ อ้าวอ้าวอ้าวมาแล้วครับมาแล้ว มาแล้ว สิได้เห็นความคืบหน้าอยู่หมดมื้อละพี่น้องมื้อนี้ บ่มีหยังถ่ายก็สิถ่ายพวกนี้ล่ะให้ พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งสลับกันกับไอ้ทางทีมงานสาวน้อยเพชรแพงเนาะครับที่ถ่ายเกี่ยวกับน้องอุ๋งอิ๋งที่ไปอัดรายการนะครับ นี่ดินี่อีกช่องนึงนี่เห็นบ่นี่
คนละมุม
อันนี้ทีมในบ้าน แอดมินเพจปลอมมื้อนี้แอดมินเพจจริงไป หน้างานครับ แอดมินเพจปลอมอยู่หลังบ้านครับมื้อนี้ ป๊าดเพิ่นยกท่อพี่น้องเบิ่งเบิ่ง ยกยางแหม โอ้ยบ่าวอีสานแบกแล่นพอดีท่อแนวนี้ เออเอ้ยเอ้ยอ่าว่ากันไปครับ ตาม
เอาตรงนี้เล่นบอลเดี๋ยวบอล
ฮะ
เอาตรงนี้เลยบ่
กระดาษเดสองสองห้องเฮียงกันอยู่ติดข้างๆ คันเทนานั่นล่ะ อืมสองห้อง เพราะว่าเราก็มีอยู่แล้วเดะนี่สองห้อง
แล้วดินมันอยู่ตกกัน
หือ
ดินมันอยู่ตก
ดินเขาก็ต้องเคลียร์เกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยแล้วก็ไอ้ รดน้ำ ต้องรดน้ำอะ
เรียนออกกำลังกายไหม
เอาไปซ่อมเอาติ ถ้าบ่ซ่อมบ่ใส่บ่ได้ดอกนี่ต้องไปซ่อมแล้วก็ ไอ้หาหม้องยึด ต้องหาพื้นยึดดีดีจั่งสิเล่นได้ กะซั้นพอแต่ขึ้นไปปุ๊บปิ้นล่างง่างหงายท้องทวนนี่ ครับ เบิ่ง ทีมงานเพิ่นครับ ลงท่อ ก็สิมีไอ้ คนเข้ามาคอมเมนต์เป็นหยังบ่ช่วยเพิ่นยก คาแต่ถ่ายคลิปอยู่หั้นล่ะ
เดี๋ยวอยู่วัดอยู่วัดเนาะ เป็นยังกันคือซอยคนยกเขาจะถ่ายคลิป
เป็นหยังบ่ช่วยเพิ่นยก คือบางอย่างเราไปเฮ็ดบ่ได้ครับพี่น้อง เพราะมันเป็นงานเพิ่น นี่คือจั่งซี้นี่ไปยกเบิ่งติล่ะถ้าบ่ตกใส่ตีนโลดนี่ ไผไปยกเป็น <laughs> อันนี้คือเพิ่นไอ้ เพิ่นเฮ็ดงานของเพิ่นอยู่ประจำนะครับพี่น้อง แล้วก็มันเป็นงานของเพิ่นเป็นหน้าที่ของเพิ่น เราก็แค่ได้ถ่ายคลิปบันทึกวิดีโอให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ได้ติดตามได้รับชมกันนั่นล่ะครับ ไปเฮ็ดอิหยังช่วยเพิ่นบ่ได้ดอก เข้าไปเฮ็ดช่วยเพิ่นก็สิเป็นการขัดขวางไอ้อันนั้นเพิ่นในใจเพิ่นก็สิคิดว่าเอ้ยจักมายืนหยังอยู่นี่ เพิ่นก็สิว่าไปซั้นติ <laughs>
อาบน้ำจนแล้วโอ้หนาว
ก็ถ่ายให้เบิ่งครับถ่ายให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับพี่น้อง อยากให้เห็นครับความคืบหน้า การ พัฒนาพื้นที่การ ไอ้พัฒนาอาณาจักร อีหล่าน้อยนะครับ อยากให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ได้เห็นว่าเพิ่นเฮ็ดจั่งใดเป็นจั่งใดแต่ละมื้อแต่ละวันเพิ่นเฮ็ดอิหยังแหน่ มีหยังคืบหน้าแหน่นะครับ ก็สิถ่ายให้เบิ่งนะครับ
เฮ็ดห้องน้ำเพิ่มเพื่อพ่อพ่อแม่เอฟ
ผ่าน ช่อง
ซี แหละเนาะ
ทีมงานหลังบ้านครับ
เพื่อเครือข่าย เยี่ยมเครือแขกเยี่ยม
เออ
แหน่
แม่นหลายๆคนเป็นห่วง โอ้ย คนไปหลายมีห้องน้ำให้เพิ่นใช้บ่ เราบ่แม่นว่าเราบ่ได้คิดนะครับพี่น้อง เราคิดทุกอย่างคอยแบบ เออ มื้อนี้
แต่ว่า
ผู้นั้นมา มื้อนี้ผู้นี้มาแล้วอิหยังมันขาดตกบกพร่องมันขาดเหลือหม้องใดเราก็สิพยายามเฮ็ดเพิ่มขึ้นนะครับ แม่น้อยเพิ่นก็สิเฮ็ดเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ
แต่ว่าพื้นที่มันบ่ทันได้อำนวยตอนนั้นเนาะ
แม่นครับ
พื้นที่แล้วแม่น้อยเลาก็เก็บไว้
อืม แม่น้อยเพิ่นเตรียมอยู่แล้วครับ
เพื่อ
อยาก
พี่น้องแต่ทางไกลเพิ่นมาเยี่ยมเยียนมา เอฟ ซี มาหาอีหล่าน้อยจั่งซี้เนาะ
ครับ
สิได้เข้าห้องน้ำได้สะดวกสบายแหน่
อ่า รอติดตามครับ เดี๋ยวสิอัปเดตให้เบิ่งทุกชั่วโมงครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจครับฝากเบิ่งโฆษณานำครับพี่น้อง
อย่าฟ้าวไป
ฝากเบิ่งโฆษณานำเด้อครับ เดี๋ยวสิไปเขียนบัญชีต่อครับ
อย่าฟ้าวไปอย่าฟ้าว
สวัสดีครั
อย่าฟ้าวไป
บ